สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 1 มิถุนา66 นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแฟนคลับบางท่านนะฮะอยากให้ออกมาแนะนำ วิธีการปลูก ต้นมะม่วงนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำให้ดูกันนะฮะก่อนอื่นเลยดูลักษณะของดินของเรานะครับ ว่าดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตากล้องมาใกล้ๆนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เราทำเพื่อถ่าย ทำคลิปเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการปลูกจริงนะตรงนี้นะฮะแต่เราจะปลูกให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวปลูกเสร็จเราก็ดึงขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ ถ้าดูว่าดินของเรานะครับมี เนี่ยมีหญ้ามีอะไรเนี่ยขึ้นแล้วงามมากนะครับ แสดงว่าดินของเราเนี่ยก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ลองดึงดูนะครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ย มันแน่นมากไหมมันอะไรไหมเนี่ยดูถ้ารากขึ้นมายาวๆอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าดินของเราอ่ะโอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็เหมาะที่จะปลูกพืชนะฮะเราจะ ถ้าเป็นดินสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เราจะใช้ปุ๋ย รองก้นหลุมก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าดินของเราก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราปลูกไปแล้วเราค่อยเติมทีหลังได้นะครับ
แล้วก็เลือกตำแหน่งนี้นะครับให้ อย่างน้อยนะฮะแสงแดดสักประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ในเรื่องของแสงเนาะก็ควรจะมีแสง มากพอสมควรนะครับ เพื่อให้เขาอยู่ได้นะฮะแล้วจากนั้นเราก็มาดูเรื่องของการแกะตุ้มกันนะครับ
สำหรับตุ้มสแลนนะครับ ผมจะทำให้ดูนะ ว่าแบบไหนนะครับนี่ ก็จะมีวงกลมๆนะครับ ที่รัดรอบวงกลมนี้อยู่นะครับ ตัดออกนะฮะ นี่อันนี้เขาก็จะออกแล้วนะครับนี่ ไอ้ที่คาดมะเฟืองไว้จะออกทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือออกไปส่วนนึงละนะ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแฉกดาวตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ตัดออกนะฮะ ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ดูนะฮะ อันนี้เราตัดออกได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็ตัดออกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมีบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ตัดออกได้ไหมร้อยมันผุเองได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าสแลนอันเนี้ยกว่าจะผุนี่ 7-8 ปีนะครับ ระบบรากมันก็ไม่โล่งไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะเนี่ยนะครับข้างล่างก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เราก็ตัดถึงข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่ประมาณนี้อันนี้ก็ไว้ค่อนข้างนานนะครับ นี่เราก็เปิดเนี่ยนะครับ เราก็เปิดออกแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ เราก็จะได้แบบนี้มาดูระบบรากนะครับ แน่นๆเลยนะฮะ ถ้าเราเลี้ยงในตุ้มเนี่ยโอ้โหระบบรากดีมากแน่นมากนะครับแล้วก็ไม่มีรากขดนะ โอเค นะครับบางคนนะฮะก็สามารถที่จะปลูกได้แบบนี้นะครับซึ่งปลูกแบบนี้เนี่ย ถ้าระบบน้ำดีๆนะครับ ก็เจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับแล้วก็ ระบบรากเขาเนี่ยก็จะค่อยๆขยายออกมาแบบนี้นะครับ โอเคเอาไว้แบบนี้เสร็จนะฮะแล้วก็ เอาดินเนี่ย ดินที่ร่วนๆอย่างเงี้ยนะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ยโปะลงไปนะครับกว้างๆหน่อยนะฮะหรือว่าถ้าไม่กว้างก็ต้องมีขอบมีอะไรเพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะได้ขังตรงนี้ เป็นระยะเวลาพอสมควรนะฮะเพื่อที่จะได้ซึมลงด้านล่างนะครับแต่ถ้าเราโปะแบบนี้นะฮะแต่ว่า แคบๆแล้วก็ไหลลงเร็วแบบนี้นะครับพอเรารดน้ำมันไหลออกข้างหมด ลงไม่ถึงข้างล่างนะฮะก็อาจจะทำให้ตายได้นะครับ โอเคแต่ถ้าพื้นที่ไหนนะฮะลมแรง ปลูกแบบนี้อาจจะไม่มั่นคงไม่มั่นใจพอก็ขุดนะครับ เวลาขุดนะครับก็ถ้าดินดีนะครับขุดแค่เฉพาะลง ต้นก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขุดให้ดูเนาะ นี่ครับดินที่สวนประมาณนี้เลยนะ ดินดำแล้วก็ร่วนดีนะครับ มีความชื้นนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ
ครับ เราก็เอาต้นพันธุ์เราเนี่ย ลงไปทาบดูนะครับ ก็ประมาณให้ฝังลงไปเท่าดินเดิมนะครับหรือว่าลึกกว่าดินเดิมนิดหน่อยนะฮะ ประมาณไม่เกินนิ้วนึงนะครับหรือ2นิ้วอะเต็มที่ละเนาะ ก็สามารถที่จะฝังได้เลยนะครับเอาดินลงได้เลยหรือถ้า ของใครเนี่ยดินไม่ค่อยดีนะครับก็ขุดให้มันกว้างๆหน่อยนะฮะ พอเวลากว้างๆหน่อยก็เอาดินดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ดินดีๆร่วนๆอย่างเงี้ยนะฮะ ใส่โรยเข้าไปโดยรอบอย่างนี้นะครับ เนี่ย ให้มันคือเพิ่มพื้นที่ดินดีว่าง่ายๆนะครับ ต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนี่ย นี่นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แหวกนะฮะแหวกแหวกแหวก ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็บริเวณนี้ตรงขอบไอ้ตรงร่องเนี่ยกดลงไปนะครับกดให้แน่นนะครับ
ตรงขอบตรงนี้ถ่างออกไปกว้างๆก็ดีนะครับ กว้างๆนะฮะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยเขาจะได้มีบริเวณที่น้ำขังอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนถ้ามันตกค้างมากก็อาจจะเปิดออกได้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ดูว่าต้นตั้งตรงดีอะไรดีก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยนะเราก็หยอดหยอดหยอดตามขอบนี้นะครับ
แล้วจากนี้ก็รดน้ำให้แฉะเลยนะครับ
ในเรื่องของการปลูกง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ แต่เนี้ยเป็นต้นลักษณะเตี้ยนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องค้ำก็ได้นะ เพราะว่าตุ้มดินเราก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาฝังลงไปแล้วก็จะมั่นคงนะฮะแต่ถ้าใครสูงประมาณ เมตรหนึ่งขึ้นไปนะครับก็สมควรจะค้ำนะเพราะไม่งั้นลมโยกนะครับเวลามีลมพัดมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ระบบรากเนี่ยติดได้ยากนะฮะ แต่ถ้ารากติดแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ